สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมาตอบคำถามนะคะ หลายๆคนถามเข้ามาเยอะเลยว่า แฮร์พีช แบบหางม้าผูกกับแบบหนีบอันไหนดีกว่ากันแล้วก็ต่างกันยังไงนะคะเอาจริงๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันวันนี้ก็เลือกเป็นแฮร์พีช สีเดียวกันเลยนะคะ สีน้ำตาลประกายทองนะจ๊ะ ก็จะสีออกประมาณนี้นะคะ แล้วก็หลายๆคนถามว่าถ้าเกิดจะซื้อไปใส่เองนะคะ อยากจะได้แบบหนีบหรือว่าแบบหางม้าผูกดีกว่ากันนะคะ ก็จะบอกตรงนี้เลยว่ามันแล้วแต่การใช้งาน อย่างเช่นถ้าเป็นน้องๆนักเรียนเขาก็จะให้ใช้เป็นหางม้าผูกจะเนียนกว่า เพราะว่าดูจากความเงาของผมนี่มันก็คือเนียนเลย เหมือนเป็นผมของเราเองเลย ซึ่งถ้าเกิดผูกไปมันก็จะเป็นตัวโบอย่างเงี้ย ถ้าเป็นน้องๆนักเรียนมันก็จะดูเหมือนเป็นผมจริง เพราะว่าจะต้องผูกโบอยู่แล้วถูกไหม แต่ว่าถ้าเป็นตัวหางม้าหนีบนะคะ หางม้าหนีบหลายๆคนนะคะ อยากจะใช้เพราะว่ามันไม่ค่อยหลุด ข้อดีของเขาก็คือมันหลุดยากกว่านะคะ แต่ว่าเวลาติดไปปุ๊บเงี้ย สมมติเป็นน้องๆนักเรียนก็คือจะดูรู้ว่ามันไม่ใช่ผมจริงๆ เพราะตัวนี้มันจะออกทุยกว่า แล้วก็จะดูหนากว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ความเนียนเหมือนผมจริง ก็ให้เลือกเป็นหางม้าผูกนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียก็คือเวลาเราใส่ไปแล้วอะมันอาจจะไม่แน่น แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่แน่นเท่ากับ หางม้าหนีบนะคะ หางม้าหนีบก็คือจะแน่นกว่า อยู่ได้ทั้งวันกว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้แบบว่าเป็นนักเรียนทั่วไปนะคะ อยากจะใส่แบบในออฟฟิศต่างๆนะคะ สามารถใส่แบบหางม้าหนีบได้ เพราะว่าจะอยู่ทนอยู่นานกว่า ติดแบบรู้สึกได้เลยว่ามันติดแน่นกว่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นกิ๊บแบบนี้เลยนะ เป็นกิ๊บแบบนี้เลยให้เพื่อนๆแบบหนีบเป็นแบบนี้เลยง่ายมากๆนะคะ แล้วก็แบบทำง่ายกว่าใช้เวลาไวกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาสาธิตกันเลยละกันทีละอย่างเลยนะว่าจะ ใช้แบบไหนการใช้งานของมันนะคะ แล้วก็ให้ดูความแตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยทั้งสองแบบค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่หางม้าผูกนะคะ ว่าติดยังไง อันนี้เป็นหางม้าผูกยาว 45 เซนนะคะ เป็นแบบตรงน้องๆนักเรียนนะคะ ใส่เป็นแบบหางม้าอันเดียวแล้วก็มัดไปเรียนได้ นี่นะคะก็จะเป็นความแตกต่างกันระหว่างหางม้าผูกกับหางม้าหนีบ นะคะ ความเนียนเพื่อนๆก็ดูได้เลยเห็นไหมถ้าตัวนี้ก็คือแบบสมมติหางมัดเป็นหางม้าไปโรงเรียนก็คือจะเหมือนผมจริงกว่า มันจะไม่หนามากเวอร์นะคะแล้วก็จะดูเป็นแบบธรรมชาติ อาจารย์จับไม่ได้แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นสีเดียวกัน แต่ว่าคือผมของลูกตาลก็คือเป็นสีแบบสว่างจัดก็เลยเอาเป็นสีแบบน้ำตาลประกายทองมาให้ลองดูดีกว่า เพราะว่าสีสว่างจัดมันจะยังไม่มีนะ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้เป็นแบบหางม้าหนีบ หางม้าหนีบก็คือเห็นได้เลยว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามัดเป็นหางม้าข้างหลังนี้เห็นไหม มันก็จะดูทุย ถ้าเกิดมัดไปโรงเรียนก็จะโดนอาจารย์ว่าแน่นอน ก็คือดูออกว่าหัวมันจะทุยผิดปกติ แต่ว่าสำหรับคนที่จะแบบว่าใส่ไปทำงานออฟฟิศต่างๆ หรือว่าใส่ออกงานนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ผมแบบดูหนากว่า แล้วก็ ติดดีกว่า ติดง่ายกว่า ไม่ต้องมาคอยผูก ไม่ต้องมาคอยเสียบ เพราะว่าหางม้าผูกก็จะมีเทคนิคการผูกยังไงให้ตัวกิ๊กมันอยู่นานๆ แล้วก็มันต้องมีแบบเทคนิคการเสียบเข้าไปในหนังยางด้วย ยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะ เดี๋ยวติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็เอามาฝากกันเพียงเท่านี้นะ กับความแตกต่างระหว่างหางม้าผูกกับหางม้าหนีบนะคะ ก็ลองเลือกเอาละกันนะคะ ว่าต้องการเอาไปใช้งานแบบไหนนะคะ กับ2แบบนี้ แต่บอกได้เลยว่าทั้ง2แบบก็คือผมดูไม่เงามากเด้อนะคะ ผมดูแบบเหมือนผมจริงเลยดูสิ เลิศมากนะคะ แล้วก็แบบไม่เงาไม่หยาบไม่ฟูจนเกินไปนะคะ ที่สำคัญดูแลง่ายค่ะนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแฟนเพจของเราด้วยนะคะ